สวัสดีค่ะ หลงมามองบน สิงหาคม 2554 ที่กรุงพนมเปญ นายกรัฐมนตรีไทย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้พบกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชา นายฮุนเซน ทั้งสองผู้นำได้แสดงมิตรไมตรีต่อกันเป็นอันดี หลังจากที่ก่อนหน้านั้น นายกรัฐมนตรีไทยพยายามที่จะเจรจาส่งประเด็นการตีความพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหารต่อศาลโลก นี่เป็นฟุตเทจสำคัญต่อการแสดงให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีกัมพูชาเวลานั้นมีวิทยาการในทางการทูตระดับสากลเพียงใด ทั้งที่ตลอดมาก่อนนั้น เขาได้แสดงความเป็นปฏิปักษ์อันเกือบจะเฉพาะตนต่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ โดยใช้ทั้งการทูตเชิงรุกและการทูตนอกตำรา แต่สำหรับค่ำคืนมิตรไมตรีที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาแสดงออกต่อไทยอย่างเป็นพิเศษ ต่อความกระตือรือร้นของรัฐบาลไทย ที่จะส่งคืนวัตถุโบราณจากปราสาทบันเตียฉมา ต่อพนมเปญอย่างเป็นกรณีพิเศษ ท่ามกลางความยุ่งเหยิงและร้อนแรงกระเดามาก ต่อข้อพิพาทไทยกัมพูชาคอมรบสองกรณีปราสาทเขาพระวิหาร แต่หากย้อนไปในการทูตแบบฮุนเซน ก่อนหน้านี้ 2 ปี สมัยที่กลุ่มคนเสื้อแดง ล้มประชุมอาเซียนซัมมิตที่กรุงเทพ ผู้นำกัมพูชาท่านนี้ก็ยัง Carpe diem อันหมายถึงฉวยเวลาแห่งการโจมตีนายอภิสิทธิ์ผู้นำไทยขณะนั้นซึ่งเป็นปฏิปักษ์กับเสื้อแดงได้อย่างกลมกลืน และไม่เคอะเขินต่อธรรมเนียมการทูตแบบนานาชาติ